มานะ อดทน อ่อนโยน สามัคคี ยินดีต้อนรับสู่โรงเรียนพนมไพรวิทยาคาร โรงเรียนแห่งคุณภาพ นักเรียนทุกคนเป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ นักเรียนทุกคนเป็นมนุษย์ที่มีความสมบูรณ์ ส่งเสริมความเป็นเลิศทางด้านวิชาการ ทางด้านวิชาชีพ และทางด้านวิชาประคองชีพ นักเรียนทุกคนอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข
โรงเรียนพนมไพรวิทยาคาร ตั้งอยู่ที่ตำบลพนมไพร อำเภอพนมไพร จังหวัดร้อยเอ็ด สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษา ร้อยเอ็ด สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ
โรงเรียนพนมไพรวิทยาคาร จัดเป็นการศึกษาพัฒนาผู้เรียนให้มีความเป็นเลิศด้านวิชาการ มีคุณธรรม อนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรม ดำรงตนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีการบริหารจัดการตามมาตรฐานสากล
โรงเรียนพนมไพรวิทยาคารเป็นโรงเรียนมัธยมขนาดใหญ่พิเศษ แบบสหศึกษา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาร้อยเอ็ดมีจำนวนนักเรียน สองพันสามสิบเอ็ด คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบ คน จัดการเรียนการสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษา ปีที่หนึ่งจนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก
งานวิชาการมีการจัดหลักสูตรการศึกษาดังนี้
ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นแบ่งเป็น สาม กลุ่ม กลุ่มที่ หนึ่ง แผนการเรียนสำหรับนักเรียนทั่วไป
แผนการเรียนความเป็นเลิศด้านกีฬาฟุตบอล แผนการเรียน Gifted Program คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายประกอบด้วยแผนการเรียนที่เน้นศักยภาพของผู้เรียน โดยแบ่งออกเป็น หก กลุ่ม หนึ่ง แผนการเรียนวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ แผนการเรียนอังกฤษธุรกิจ แผนการเรียนศิลป์ภาษาจีน แผนการเรียนศิลป์ภาษาเกาหลี แผนการเรียนคณิตวิศวะ แผนการเรียน Gifted Program ด้านคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์
โรงเรียนพนมไพรวิทยาคารได้มีการพัฒนานักเรียน ให้เป็นบุคคลที่มีคุณภาพทั้งด้านร่างกาย จิตใจ สติปัญญา ความสามารถ มีคุณธรรม จริยธรรม มีวิถีชีวิตที่เป็นสุขตามที่สังคมมุ่งหวัง โดยผ่านกระบวนการที่หลากหลาย ทั้งนี้ได้มีการเยี่ยมบ้านนักเรียนครบทุกคนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และมีการป้องกันช่วยเหลือและแก้ไขปัญหานักเรียน โดยใช้ระบบเทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวข้อง เช่น กล้อง ซี ซี ที วี และระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ผ่านโปรแกรมที่เรียกว่า สติลเมท
โรงเรียนพนมไพรวิทยาคาร อยู่ในเขตการปกครองขององค์การบริหารส่วนตำบลพนมไพร และติดกับเขตเทศบาลพนมไพร โรงเรียนของเราตั้งอยู่บนถนนสายหลักพนมไพรร้อยเอ็ด มีอาณาเขตติดกับโรงพยาบาลพนมไพร ในการติดต่อกับผู้ปกครอง ชุมชน หน่วยงานราชการ และองค์กรที่เกี่ยวข้องของชุมชนสำคัญสำคัญ เป็นไปด้วยความสะดวกและเรียบร้อย
และจากการบริหารงานโดยกลุ่มงานและสิ่งได้เกิดเป็นผลแห่งความสำเร็จและความภาคภูมิใจ ดังที่ปรากฏเป็นผลงานดีเด่นระดับชาติ ในรอบปีการศึกษาที่ผ่านมาดังต่อไปนี้
ผลลัพธ์การพัฒนาระดับสถานศึกษา โรงเรียนพนมไพรวิทยาคาร ได้รับการประกาศจากกระทรวงศึกษาธิการ ให้เป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษา โรงเรียนพนมไพรวิทยาคารได้รับรองให้เป็นโรงเรียนตามมาตรฐานสากล World Class Standard School
ผลลัพธ์การพัฒนาด้านครูและบุคลากร นางสาวสลาลีสุขประเสริฐ ได้รับรางวัลการพัฒนานวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี ด้านการจัดการเรียนการสอน โครงการโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ระดับประเทศ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ส่งเสริมความก้าวหน้าให้ครูผู้สอนได้พัฒนาตนเองในการเลื่อนวิทยาฐานะ ปัจจุบันมีครูผ่านการประเมินด้วยระบบ พี เอ ตำแหน่งครูชำนาญการ สิบหก ราย ครูชำนาญการพิเศษ เก้า ราย รวมทั้งสิ้น ยี่สิบห้าราย และผ่านการประเมินคิดเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
ผลลัพธ์การพัฒนาด้านนักเรียน รางวัลชนะเลิศ การประกวดวงโหวตชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ครั้งที่ สาม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ชมรม ทู บี นัมเบอร์วัน โรงเรียนพนมไพรวิทยาคาร ผ่านการคัดเลือกเข้าสู่การประกวดกลุ่มดีเด่นระดับประเทศ ในสถานศึกษาระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน
นายสิทธิพร กุมภาศรี นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ได้รับรางวัลนักเรียนพระราชทาน ประเภทโรงเรียนขนาดใหญ่ นักเรียนได้รับทุนการศึกษาในโครงการ ทุนการศึกษาพระราชทาน มทส จากมูลนิธิการศึกษาพระราชทาน สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร ได้แก่ นายภัทรพล ดีพลงาม มทส รุ่นที่ สิบ นางสาวชนัญญา ค่ำคูณ มทส รุ่นที่ สิบสาม นางสาวปพิญญา ธงศรี มทส รุ่นที่ สิบสี่ นางสาวดวงหทัย พรหมชินวงศ์ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ได้รับการคัดเลือกเข้าเยี่ยมคารวะนายกรัฐมนตรี นายเศรษฐาทวีสิน พร้อมทั้งรับโล่รางวัลเด็กและเยาวชนดีเด่น เด็กและเยาวชนที่นำชื่อเสียงมาสู่ประเทศชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนื่องในงานฉลองวันเด็กแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ตึกสันติไมตรี ทำเนียบรัฐบาล
นักเรียนผ่านการคัดเลือกเข้าสู่ค่ายโอลิมปิกวิชาการ สาขาชีววิทยา ค่ายที่หนึ่ง จากมูลนิธิ สอวน ศูนย์มหาวิทยาลัยขอนแก่น ศูนย์อบรมโรงเรียนอุดรพิทยานุกูล จำนวน สาม คน ได้แก่ นางสาวปิวลา ตลาศาสตร์ นายสุภสิทธิ์ ปากวิเศษ และนางสาวออนปิยาหันตุลา สภานักเรียน โรงเรียนพนมไพรวิทยาคาร ได้รับรางวัลระดับประเทศ การคัดเลือกผลงานที่ขับเคลื่อนตรงตามข้อคิดเห็นสภานักเรียนระดับประเทศในกิจกรรม ที เอส ซี เทศกาลดีๆที่บ้านฉัน ในระดับดีเด่น
เข้าร่วมการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับเขตพื้นที่การศึกษา สพม.ร้อยเอ็ด ในวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยผลการแข่งขันได้รับรางวัลชนะเลิศ ยี่สิบเอ็ด รายการ และประกอบด้วย เหรียญทอง เก้าสิบสี่ รางวัล เหรียญเงิน ห้า รางวัล เหรียญทองแดง สี่ รางวัล
นายเฉลิมสุข ฝังนิล รางวัลเหรียญทองแดง กีฬามวยไทยสมัครเล่น รุ่นน้ำหนักไม่เกิน หกสิบ กิโลกรัม กีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งชาติ กระบี่เกมส์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากผลงานและรางวัลที่ได้รับส่งผลให้โรงเรียนพนมไพรวิทยาคาร เป็นสถาบันที่สร้างคุณค่าสง่างามดังใจทุกคนครับ
และจะเป็นสถาบันที่สร้างบุคลากรที่มีคุณภาพ มีคุณธรรม และจริยธรรม เพื่อส่งออกสู่ชุมชนและสังคมต่อไป